เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขโมยขโมย
เห็นถุงก็สอบคุณนึกว่าเนี่ย
เสื้อกูเสื้อที่กูเอามาขายที่จะให้มึงช่วยโปรโมท
อะไรอ่ะ มีกล้องด้วยทำตัวเป็น
ไม่ใช่เจมห้าร้อยไอ้เจมยังทำเลยกูก็ทำบ้างดิ
ไม่ใช่นี่
ที่เอามาให้โปรโมทนะ
นี่ถุงกระสอบเมื่อกี้เจจะไปตัดปุ๋ยโยน
ถูกกระสอบถูกกระเออยีโอ้นี่เสื้อที่เขาหากันให้ฟัก
มีอยู่คนหนึ่งหาอยู่
ใคร
แต่ไม่ได้หาคนมีหาคนซื้ออยู่
ใครวะ
ไอหัวแดงๆ
หัวแดงแดง
ฟันเหยิน
ไม่ใช่กูหรอกไอหิงสา
ทำไม
จิกโกมีกรรมไง นี่นะเราอยู่ที่ เจมห้าร้อย ซิตี้แคมป์ฟาร์มนะครับ ไม่ต้องหมุนเดี๋ยวกูหมุนเอง
ถ่ายแบบโดน
เออ
ถ่ายแบบโดนเขาไม่ได้ถ่ายแบบนั้น
ถ่ายแบบไหน
เนี่ยเขาต้องนี่ก่อนกูใช้มาก่อนพวก action camera เนี่ยก็ต้องเล็งเหลี่ยม
อืม
เพื่อเวลาคนไปตัดอะเขาจะได้ตัดถูกฮะโดนอย่างงี้
อืม
อย่างเงี้ยโดน
ไม่ใช่แค่โดน ที่แดงด้วย ไอ้เฉยย้อมสีนี้มาแยกไม่ออกด้วยเนี่ย เฮีย แล้วแม่งก็เดินไปเลยไอ้สัตว์ โอ้สวัสดีครับสวัสดีนะครับอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับคลิปนี้คลิปนี้เป็นคลิปอะไรมาทำอะไรอะไรยังไงครับเล่าไวๆก็คือว่าผมก็มาทำ vlog เพื่อโปรโมทเสื้อนะครับก็จะมี เสื้อที่ผมทำกับ Truly นะเสื้อแห่แชมป์LIVERPOOL นะกับบรรยากาศตอนนี้ที่LIVERPOOL เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะณวันนี้ที่ผมถ่ายเนี่ย ขาดอีกหนึ่งแต้มจะเป็นแชมป์เนี่ยจะไปลุ้นเตะกับสเปอร์วันอาทิตย์ถ้าคลิปนี้ on ก็น่าจะเป็นแชมป์ชัวร์ๆไปแล้วนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็เลยมาโปรโมทเสื้อนะคอนเซปต์ของคลิปนี้ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเฟสเฟ่เนี่ยมีคนเชียร์LIVERPOOL ครับอยู่ทั้งหมดสองคนนอกจากผมเนี่ยก็มีเจมห้าร้อยแล้วก็พี่โมเมนตัมสมัยอยู่เฟสเฟ่เนี่ยนอนอยู่บ้านเดียวกันเราก็จะชวนกันเชียร์LIVERPOOL กันทุกเสาร์อาทิตย์พอวันที่แยกย้ายกันแล้ว เราก็ยังเชียร์บอลด้วยกันอยู่ก็คือเราตั้งกลุ่มไลน์ครับถึงแบบหกปีที่แยกย้ายเราไม่เจอกันเนี่ย เราก็มาคุยกันอะไรเจอกันในกลุ่มLIVERPOOL กันทุกอาทิตย์นะครับกลุ่มLIVERPOOL เครื่องแกงสีแดงอ่าผมโปรโมทเสื้อก็เลยนัดในกลุ่ม นะรวมก็เรามาแบบ meeting นั่งคุยกันอัปเดตชีวิตหลังจาก เนี่ยแยกย้ายกันหกปีที่ผ่านมาเป็นไงกันบ้างใครทำอะไรแล้วก็หลักๆก็คุยเรื่องLIVERPOOLกันอ่าไป สวัสดีครับน้องๆ นี่เดี๋ยวพี่ ไอ้ข้างๆอ่ะ ร้านพี่เองเดี๋ยวพี่สร้างเสร็จไปทำงานกับพี่นะออกจาก
ริมลากูนเหรอ
เออ
ใจคอนี่ซีอีโอผมอยู่ตรงนี้นะพี่เกรงใจบ้างพี่
ออกออกจากไอ้เฮียเจมเลย
นั่นน่ะซีอีโอนั่นน่ะ
ไหน บ้านั่นคนสวน
อ๋อ
ไหน นี่ฮะดูชีวิตเจ้าของ นี่ฮะมาติดตามชีวิตเจมห้าร้อยหลังจากหลังจากออกจากเฟ็ดเฟ่มาได้หกปีฮะชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างฮะ
อันนี้ GoPro ครับ GoPro ต้องกันน้ำดิครับใช่ป่ะ
เฮ้ย
ใช่ป่ะ
กันแต่เขาใส่เคสไง
เคสเบโอนี่อย่ากลับไปหา
เข้าอีกเลยถ้าเข้าโหไอ้เหี้ย เด็กจะเกิดทันไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเคสไบโอนี่
เอาเยี่ยมีโปรแกรม
เด็กรู้จักแต่โฟอีฟโอ้พี่พี่บอยสวัสดีครับพี่
ทำอะไร
พี่บอยพี่บอยสวัสดีครับ
ทำอะไร
เร็วๆไงอยากทำอะไรก็ทำ โอ้ยไม่ต้องตามขนาดนั้นก็ได้จะกดสิวให้กูไปเนี่ย
เฮ้ยทำไมการ์ดมีตั้งเก้าชั่วโมงอ่ะ
เอานวัตกรรมเฮ้ยตกใจสัตว์ยืนตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรถ่ายอะไรอะ
รีวิวไงรีวิว
ไอ้เหี้ยกองซอสกองอารีวิวอะไรอะ
ขี้หงขี้หูนี่แค่มากไอ้สัตว์
ถ่ายป่ะถ่ายป่ะ
วงฟันเหลืองอะไรคุณไม่ปรับปรุงอะไรเลยนะ
เห็นกูหล่อหน่อยไม่ได้อะเห็นกูหล่อหน่อยอะหาว่าขี้หูหาว่าฟันเหลือง
แล้วพอจะแล้วพอจะขายของตัวเองโอ้โหลงคลิปในเฟซเฟ่โอ้โห
อิจฉาที่กูหล่อไง
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงทุกห้านาที
เอาเขาเรียก การตลาดอะเออโอ้นี่ก็สะกิดเป็นหมาหน้าเซเว่นเลยอะไร
อันนี้เอาเปล่าถ้าไม่เอาจะได้กดหยุดให้
เอาดิ
เปลือง footage
ไม่เป็นไร
เอาเหรอ
ไม่จะได้ไปเปลืองที่มึงเปลืองที่กูไม่ต้องห่วง
อ๋อยุคนี้เรียวๆอะไรเงี้ยเหรอ
เออ
นี่นะตั้งไว้นี่นะ
เอาไม่ไม่ถ่ายแล้วเหรอ
เคลือบก่อนดูไม่เคลือบนะ น้ำก็จะเห็นไหมเข้ามาใกล้ๆน้ำมันก็จะซึมเข้าไปในเนื้อผ้าดูนะ
นี่ฮะก็มาดู
อ่า
เพื่อน
มีฟองๆด้วยมีฟองๆด้วยแล้วน้ำยามัน
ดูเจมห้าร้อยนะ วันๆเขาทำอะไรกันนะวันนี้ก็เหมือนได้มาอัปเดต
สีมันเข้มขึ้นแต่มันก็ดูไม่กิ้งนะดู
ชีวิต เจมห้าร้อย อันนี้ร้านเจมห้าร้อยก็ นอกจากโซนแคมป์นะ เป็นริมน้ำให้ดูบรรยากาศฮะริมน้ำคือเจมเขาจะเป็นสไตล์แบบแคมป์แคมป์ตกแต่งเท่มาตั้งแต่สมัยอยู่เฟเฟ่นะ หลังจากออกจากเฟเฟ่เขาก็ ใช้ความสนใจความเก่งอีกด้านของมันเนี่ยแคมป์นะครับใกล้กรุงเด็กๆชอบครับใครมีครอบครัวใครมีแฟนผู้หญิงนี่น่าจะชอบมาถ่ายรูป นี่ครับ นี่ นั่งกันอยู่แล้วฮะ เออ
ก็คือตอนนี้ถ้าออกก็คือต้องแลกตังค์เดียว
เฮ้ยสั่งให้เต็มที่เลยเลี้ยงเลี้ยงลงบินกู
เฮ้ยเย้
ไอ้เจมกูเลี้ยงมึง กูเลี้ยงมึงมึงสั่งให้เต็มที่เลย
นี่ร้านมัน
เอาเหรอพี่บอยสบายดีไหมครับพี่ เราไม่เจอกันเท่าไหร่
สิบปีแล้วนะ
เกินเวอร์ไปเวอร์ไป เฮ้ยเจม ช่วยหน่อยดิ
อะไรอ่ะ
ปิดเพลงได้ป่ะ
ได้ดิ
เออปิดได้ไหม
เฮ้ยเขาเขาต้องมี
พี่เฟียพี่เฟียปิดเพลงให้หน่อยดิเปิดพอดเพลงให้หน่อย
ขอบคุณครับ
เขาต้องมีค่าปิดเพลงนะ
จริงปะเนี่ย
จริงกูเคยไปด้วย
เขามีกูกูเคยเจอแต่ค่าเปิดเพลง
อ้าวมึงต้องซื้อสิเพราะเขาเสียลูกค้าคนอื่นอ่ะ
ไม่เมื่อกี้กูก็มองแล้วไงว่าร้านแม่งไม่มีคน
ก็ใจเย็นๆเนี่ยกำลังจะจบให้เนี่ย
อ๋ออ๋อ
รีบไปไหนเนี่ย
อ๋อ ขอโทษขอโทษ
แล้วเอาของกูไปหาคนเดียวเนี่ย
ขอโทษขอโทษ
กูก็เลยบอกว่าแต่ที่เนี่ยไม่ต้องเสียสักบาทเลย
ทำไมอ่ะ
ลูกค้าไม่มี
แค่แล้วกูก็แพนไปงี้
ก็แย่งไปเล่นกลับละกลับละ
เฮ้ยอย่าเพิ่งงอนดิเดี๋ยวอ่ะกลับได้โปรโมทเสื้อให้ก่อน เ
เสื้อ LIVERPOOL ทูรี่
ดี๋ยวดิเอ้ยยังไม่ได้โชว์ลายมาก่อนยังไม่ได้โชว์ลายเลย
ก็นี่ไงตัดมาจะแปดปีเก้าปีแล้วโชว์เลยอีกเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ได้โชว์ลายสักลายเสื้อสวยไหมพี่
ลายสวยลายสวย
สวยไหมเจม
สวยแล้วสีดำด้วยนะ
สวยไหมตั้ม
สวยมาก
สกรีนมันเนียนคิดเลย
ลายนี้ตรงคอเนี่ย
นี่ป้ายนี่
ทูลี่ ทูลี่ขยี้เฮีย
ขยี้ใบเปล่าเฮ้ย ผิดด้าน
โปรโมทเลยนักหนาเนี่ยฮะ
ขายไม่ออก
เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเลียวเมื่อกี้อยากอยากให้ดูหน้ามากเลยเอายังไง
กูถามตรงๆ ขายไม่ออก
เอออย่างเงี้ยเขาเรียกเลียว
เชี่ยขายออกกูจะมาเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวหน่อยจัดเฟรมเอ้ย นี่ นี่สองลายนี่มีสองลาย
เสื้อบอล
อ่าลายผมลายผม
ก็บอลอบตไงพี่เออพวกบอลเดินสายอ่ะ
ไม่ใช่ นี่ก็ระดับโหพรีเมียร์ลีกฉลองแชมป์LIVERPOOLนี่ไง
กูว่าไอเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบพวกนวัตกรรมใหม่ใช่ป่ะเหมือนใบบอลอ่ะแบบ
อ่า
กิ้งเลยใช่ป่ะน้ำนี่กิ้งเลยคือเหงื่อนี่ไม่ซึมลงไปเลย
เฮ้ยระบายอากาศได้ดี
คือผ้า ผ้าแทนที่เขาจะซึมไปเยี่ยที่แนวน้ำกิ้งเหี้ย
อับชื้น
เฮ้ยแล้วก็บังกูแล้วจะตั้งเฟรมยังไงเนี่ยแล้วไม่มีเห็นกูเลยเนี่ยเอออยู่แค่นี้พอให้มันเป็น layer เป็นปะเนี่ย เนี่ยแล้วเวลากูตบคนก็ไม่เห็นคนตัดก็เอาไปตัดไม่ได้ไปขยี้ไม่ได้เดี๋ยวตบตบแล้วแบบปัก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 เงี้ยแล้วไปดู
นะ อ่ะตบใหม่ อ่ะ
กูให้มึงตบแยกแล้วกูตัดให้เอามึงให้กลับไปดูเล่นที่บ้านเนี่ย
ไอ้สัส
อุ้ย
ไอ้นี่ก่อน
คือคนชอบนูเย็นไม่ได้เลยต้องเบอร์โจต้าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่เบอร์แชมป์แชมป์สมัยที่ยี่สิบไง
อ๋อยี่สิบรู้ไม่ใช่เลข
นี่ มีความหมายนะพี่พี่บอยนี่ อยู่ในว่า fuck alone ก็เล่นคำไง
อ่า
คุณจะไม่มีวันชักคนเดียว
ไอ้ fuck อาจจะไม่ได้อยากงั้น fuck หมายถึงว่าแบบมันกับเพื่อนอ่ะเฮ้ยไปทำเรื่องเหี้ยๆกันอะไรเงี้ย
อ่า อย่างนี้คนภาคเหนือไม่ซื้อเลยเนี่ยมึงเป็นเลขสองศูนย์ที่อะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มึงต้องเขียนซาวซาว
ทำไมอ่ะ ซาว
เออซาวบาทรู้จักปะ
อ๋อยี่สิบ
เออ
อินเตอร์ไงก็ขายทุกภาคทุกประเทศก็เลขอาราบิกไป
นี่อินเตอร์เหรอ
ไม่ใช่ LIVERPOOL เหรอ
อินเตอร์
ไม่ใช่LIVERPOOL เหรอ
ไม่ใช่อินเตอร์มิลาน
นี่อันนี้ของปั่นอันนี้ของปั่นอันนี้ของปั่น
ไม่กินน้ำเหรอ
เนี่ยที่กูไม่ค่อยอยากกินร้านมันเพราะอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
แดกจะติดคอทุกทีชอบมีดอกมงไปมาไอ้เหี้ยอะไรมา กูจะกินชากูไม่ได้แดกดอกไม้
เนี่ยเมื่อกี้กะเพราก็มีกูก็เขี่ยออกทุกครั้งอ่ะ
กะเพรามีดอกไม้ด้วย
เออ
ของกูก็มีเนี่ย
เออ
นะสวยขึ้นมาสวยขึ้นมาเขาเรียกว่าเพิ่มเพิ่มมูลค่าแต่แดกไม่ได้
แล้วแต่แดกยาก สวยจริง
แล้วแดกไปกูต้องสั่งน้ำเปล่าอีกขวดอีกเนี่ยแม่งเป็นการตลาดมัน
อ้าว เข้าแผงเนี่ยมันต้องล้างคอล้างคอ
ติดติดคอไอ้เหี้ย ปกติกินอะไรมอคค่าลาเต้คาปูชิโน่
อเมริกาโน่
อเมริกาโน่คือกาแฟดำ
ทุกต้องเป็นคนชอบกินกาแฟมากกินวันละหกเจ็ดแก้ว
เงยกาแฟ
เหล้าเอ้ยไม่กาแฟสิคุยเรื่องกาแฟ
ก็คุยกาแฟไงแล้วมึงไปตอบเหล้าทำไมอ่ะ
เอ้ย ไม่รู้มันน่าเล่น ก็มึงถามมึงชงอ่ะ
กูไม่ได้ชงร้านเขาชงไอ้สัสกูชงไม่เป็น
ชงมุกคือว่า
กูฮาขึ้นไหมกูฮาขึ้นไหม
ฮา
กูเก่งขึ้นไหมในการเล่นตลกแบบจังหวะจังหวะอะไรอย่างเงี้ย
เก่งแต่สมัยเนี้ยมันมันยุคใหม่แล้วสมัยนี้แบบมันอะไรก็ได้แล้วฮะ
มันต้องยังไงมันต้องเล่นยังไง อ๋อยังไงก็ได้ถ้าสมัยนี้
สมัยนี้ถ้ากูคิดนะ
อ่า
เป็นตัวเองให้ได้มากที่สุด
อย่างเงี้ยเหรอเป็นว้ายตัวเอง
ก็คือเออเป็นตัวเองให้ได้มากที่สุดตัวเองไม่ใช่
อ่า
ยังไงมันยังไงเอาเอาต่อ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 
จบ แล้วกาแฟร้านมันอร่อยไหมกาแฟร้านมันอร่อยไหม
ยี่สิบยี่สิบอ่ะ
อร่อยอร่อยจริง
เอาแบบจริงๆดิเอาจริง
โอ้โหนี่ขอชมอันนี้จากใจเลย
ๆนี่ อ่า
อร่อยมากอันนี้นะเอาแบบ กล้าขิงเลยเพราะว่าเป็นคนอ่ะกินกาแฟหนักมากกินมาเยอะกินมาทุกรูปแบบมอคค่าอันนี้มอคค่าร้านเจมห้าร้อย
เพราะว่าคุณ อ่าใช่
อันเนี้ยมอคค่า
เออ
ถ้าถ้าถ้ากูเรียกม็อกเองอ่ะ
อ่า
เพราะอันนี้ของกู
อ่า
ไอ้มอคค่า
ม็อกเอง
เออ
บล็อกมึง
เออ
ม็อกกู
เออกลับบ้านเว้ยกลับบ้านแล้วคือจริงๆอ่ะตั้งใจนัด
อ่า
meeting กันอยู่แล้วกลุ่มเรา ไอ้ไอ้นะหงแดงซื้อแกงหงแดงเครื่องแกง
มึงไงฮะกูเห็นมิจะบอยคุยอยู่คน
แต่พวกผมอ่ะอ่านหมดนะแต่เพียงแค่ว่า
อ่า
ไม่ตอบ
ไม่ได้ตอบ
กูตั้งใจไม่ตอบเพราะกูชอบให้แกพูดคนเดียว กูกูเชื่อด้วยว่าแกก็ไม่ได้ดูอย่างนั้นดึกๆกับกูดูทุกนัด
เออแล้วแฟนพันธุ์แท้เหี้ยอะไรดูไฮไลท์
แล้ว
เหี้ย
แล้วจับได้จับโป๊ะได้เลย พอบอลเตะจบตีสี่อะเงียบ
อ่า
นี่กูไล่แบบเอาเร็วๆนี้ บอยจอร์ดคืนนี้ตีสองเหลือลุ้นถ้วยเดียวแหมกูกูกูนี่กูตอบแก
อ่า อ่า
ดูไหมตอบเลยนอนว่ะนอนว่ะ นี่แล้วเฮ้ยขายเสื้อตอนไหนวะ
ไม่ขายดิ
ไม่มีข้อสงสัยมั้งเหรอว่าเอ้ยอันนี้อะไรอันนี้อะไร
ไม่รู้
วางวางแบ้เป็นปลาหมึกอยู่แล้ว
อันนี้อะไร
โอ้นี่ดูมาหมดแล้วดูในสนามกีฬาที่มึงไปออกมาหมดแล้ว
เผื่อคนอื่นเขายังไม่ได้ดูอ่ะ
ก็เลยให้เขาไปย้อนดูเลย
เดี๋ยวเขาเอ้ยมันสั่งซื้อทางไหนวะบอกเขาไปดิบอกเขาไป
เนี่ยโท
อะไรอะไร
ขับรถมาหน้าบ้านมึงมาขอซื้อ
โอ้โห
ร่มเกล้าแกหาร่มเกล้า
มันก็เดี๋ยวนี้เขาซื้อในออนไลน์ได้แล้ว
ก็ไม่รู้กูคนระบบเก่า
อะไรนะแอปอะไรแอป
แอปแอแอปแอ
ว่าต้องมา
ทูลี่ ดอท บี เค เค นะ
อ่าใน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 แอปส้มถ้าแอปส้มไม่มีในแอปเหลือง
อ่า ไม่มีแอปเหลือง
แอปเหลืองไม่มีแอปม่วง
แอปอย่ามาแอปแบลไม่มี
แอปแอปแอปม่วงไม่มาแอป
วาย ฝากด้วยนะฮะเสื้อ
เอาบอกแล้วดีๆดิ
จะสั่งทำไมทูลี่นะนี่อันนี้นะ
ใครใครอันนั้นใคร
แจกผมนี่ผมเองไง
ใครใช่ไม่ใช่ลิงไอ้เหี้ยลิง
ผม ใช่
ไอ้สัตว์
ไม่ใช่ก่อนได้ใช่เหรอ
ลิง มึงดูดิเหี้ยลิงไอ้เหี้ยลิง
ไม่ใช่มนุษย์โคมันยอง
มันบอกว่าเอามาใช้ เอ ไอ ทำภาพ สกรีนได้ชัดนะ
เดี๋ยวบอกทำให้ชัดแล้วไง ทำให้ชัดเอไอ
ไม่เกี่ยวกูนะไม่เกี่ยวกูเลยนะ
เอไอทำไม
ไม่เกี่ยวกูเลยนะ ไม่มีเสียงกูสักแอะเลย ไม่มีเสียงกูสักแอะเลยจริง
กูนึกถึงไอ้เนี่ยโฆษณาดิงโก้
แล้วก็เนี่ยก็ใครไปแถวเขาเรียกว่าอะไรอะ ศาลหลักเมืองหรือที่มีลิงเนี้ยก็พกไปด้วย
เหมือนจริง เออ เออ เหมือนจริงเหมือนจริงเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย รายแรกนะครับกับสำหรับเสื้อ ตาเฟเฟ่ X Truly นะครับรุ่นรองรับแชมป์เนี่ยโอ้ย ไอ้เหี้ย กวนกว่าเล่นมุกอีกสัตว์
กูไม่ได้กลัวกูให้มึงขายของ
ขำซะหน้าถีบเลย ไม่ไม่ใครเขาดูกูเลยเขาดูแต่มึงเนี่ยมึงจะขำแบบเมื่อกี้
นี่ นี่เนี่ยพอกูให้
ได้ ได้
ขายต่อเลย
ก็ นะฮะฝากด้วยนะครับสำหรับ อันนี้มันจะออกแนว
เอ
street street นะดีไซน์โดยทูลี่นะครับ
เอไอไม่มีขา ทำ เอ ไอ มาไม่มีขา
ขาดเลย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ให้พี่บอยขายให้ดีกว่าดูหน้าเชื่อถือนะ
โอ้เพลงเขาจะขายไม่ออกเลยให้เขาขายเสื้อ
โปรโมทโปรโมทผลงานนะพี่
ฝากเพลงด้วยนะจ้าวัยรุ่น
อ่า
เพลงอาจจะ เก่าไปบ้างแล้วแต่ก็ช่วยคุณฟังหน่อยถ้าใครยังไม่เคยฟังเข้าไปในช่องบอยจอร์ด
อ่า
มีเพลงดังๆก็อีสาวเฮ้อพกยางสาวนคร
ครับ
เพลงใหม่ล่าสุดก็แจ่มจรัส
เป็นแนว
มี แนวฟัง ภาษาใต้ modern modern นะ
พี่เจมส์พี่เจมส์ทำอะไร
ไม่เอาฝากแล้วไม่ค่อยมากันลองไม่ฝาก
นี่
ดี
นี่
อะไร
นี่ฝากช่องฝากช่อง
มึงฝากเหี้ยอย่างนั้นน่ะ
โมเมนต์อะไรโมเมนต์เลสเอาป่ะเดี๋ยวไอ้นี่ไงทำโปรโมชั่นไง
อะไร
ซื้อเสื้อโมเมนต์แล้วแถมเสื้อกู
จะพากันชิบหาย
เอาไหม ก็มีเนี่ยเสื้อโมเมนต์เลสซิ่งก็มีนะฝากแล้วก็ตามช่องโมเมนต์เลสซิ่งแล้วก็ ติ๊กต็อก ติ๊กต็อกรีวิวเมื่อกี้วันนี้มาก็เห็นถ่ายรีวิวอยู่นะ ชื่อ TikTok เลยนะ
เจมเจมไงเจมห้าร้อย
อ่า
search ไปเดี๋ยวก็เจอ
อ่า
ไอ้ยุคนี้เขาชอบคลิปนานๆใช่ป่ะคลิปแบบชั่วโมงสองชั่วโมงเขาชอบดูกันใช่ป่ะ
รอมีเหรอ
มีเขาชอบดูกันไม่ต้องตัดเนี่ย
อ่า สั้นๆพอแล้ว
ไม่ต้อง
ไม่ใหม่ก็เคยทำตอนนั้นจะเอาทำเฟซก็แอะก็ไม่ตัดแอะก็ปล่อยลงหมดเลย
ไม่ตัดเลยอ่ะ อันนั้นเขาขี้เกียจอ่ะ
เอามึงพูดเองนะมึงพูดมึงพูดเองนะมึงพูดเองนะ
เฮ้ย อุ๊ยไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตัดออกอันเนี้ยเดี๋ยวไปตัดออก
มึงพูดเองนะ ตัดออกไปตัดออกอากาศดิสัตว์อย่างเงี้ย
เออ เฮ้ยตัดทิ้งดิเฮ้ย เต้นเต้น เต้นหน่อยเต้นหน่อยอ่ะเต้นยังไงไหนเราเต้น มือเอาตึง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 อ่ะมานี่มานี่มานี่ฮักคอไอ้เทงฮักคอฮักคอไอ้เทง เอออีสาวเฮออีสาวเฮอนี่นี่นี่ เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงของพี่ไม่ต้องลืมไปขอโทษ อะไรอะไรอะไร